ซี เค ทู คันนี้เสร็จแล้ว เหลือรอให้ลูกค้ามารับรถนะครับ คันนี้กว่าจะจบก็ เยอะพอสมควรนะครับ กว่าจะจบกว่าจะเดินเบาได้นะครับ คันนี้ เหลือต่อทำคันนี้นะครับ คันนี้อาการผมยังไม่ได้ดูเลย แค่มาสตาร์ทแล้วก็มาทิ้งไว้ แล้วยังรอบเดินเบา ผมว่ามันก็ยังปกตินะครับ แล้วก็ ซี เค ห้า นี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะ คันนี้ก็ทำเยอะเหมือนกัน ลูกค้ามาให้ผมดูแลนะครับ ดูแล ทั้งคันเลยนะครับ เปลี่ยนทำเยอะมากนะครับ คันนี้เยอะเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ผลสุดท้ายคันนี้ต้อง สุดท้ายฉุดก่อนจบงานก็จะมีเปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ที่รอบไม่ชดเชย นะครับ ของคันนี้นะ ก่อนจะปิดงานให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เหลือไฟ engine ไฟเด้งไฟโชว์นะครับ ผมจะเคลียร์ ซี เค ทู คันนู้น แล้วก็คันนี้นะครับ สองคันนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้เสร็จแล้ว ลูกค้าพรุ่งนี้หรือวันเนี้ย ลูกค้าจะเอามารับรถกลับบ้านนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว นะครับ หลังจากนั้นผมเคลียร์สองคันเนี้ย ให้เสร็จนะครับ กับ คันนี้ต่ออีกทีนะครับ คันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับ คันนี้มาทีหลัง ลูกค้าบอกว่าไม่รีบเอามาจอดได้อยู่นะครับ คันนี้สตาร์ทไม่ติดเขาลากมา อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์สองคันเนี่ย คันนี้ให้เสร็จ คันนี้มันเหลือแต่ไฟ engine ไฟเด้งไฟโชว์อยู่นะครับ เวลาขับนะครับ เหยียบคันเร่งส่งไปแรงๆ ออกตัวไปก่อนนะครับ แล้วไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ย เด้งปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกครั้งนึงครับ แต่ตอนนี้เอามันไม่โชว์หรอก ถ้าเราขับไปได้สักพักนึงระยะนึงนะครับ ไฟ engine จะเด้งเลยนะครับ ปั๊บเลยนะ อันนี้มาลองเลี่ยงรอบเดินเบา เลี่ยงรอบเดินเบาก็ถือว่าปกตินะครับ รอบชดเชยดีมากนะครับ รอบชดเชยดีนะครับ คันนี้จะไม่ได้แปลงไว้ค่ำนะครับ คำว่าไฟ engine เนี่ย engine หรือรูปเครื่องยนต์เนี่ยสักพักนึง ขับไปสักพักนึงเหยียบขึ้นไปปุ๊บไฟเด้งปั๊บเลยนะครับ เหลืออาการเดียวนะครับคันนี้ อย่างอื่นเก็บหมดแล้วนะครับ เปิดแอร์ อันนี้คอมแอร์ยังไม่ทำนะครับ เปิดแอร์ก็รอบก็จะชดเชยขึ้นมาดีนะครับ ไปดูนะครับ รอบชดเชยขึ้นมาแล้วนะครับ หมุนพวงมาลัยก็ชดเชยขึ้นมานะครับ คันนี้กว่าจะจบนะครับ เสียแม้กระทั่งกล่องนะครับ เสียแม้กระทั่งลิ้นไอตัวลิ้นปีกผีเสื้อ ลิ้นปีกผีเสื้อเอ่อตัวมอเตอร์มันอะเสียก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวมอเตอร์มันอะช็อต แล้วมาหากล่องนะครับ กล่องก็พังนะครับ ทีแรกผมเอากล่องใหม่มาใส่ ทีแรกก็ชดเชยดีนะครับ เอาไปเอามากล่องเริ่มเอ๋อนะครับ ก็เลย ต้องหา ตัวที่ดีนะครับ แล้วก็มาลองสลับดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะจบงานแล้วนะครับ น่าจะจบงานแล้ว เหลือไฟเด้งไฟโชว์อย่างเดียวนะครับ งานซ่อมก็จะเหลือ จะเหลืออยู่คันสีฟ้านะครับ คันสีฟ้าจะทำก่อน แล้วก็จะมาคันนี้ เอ่อ ซี เค ทู คันนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว อีคา คันนี้เสร็จแล้ว เหลือ ซี เค ไฟเด้งไฟโชว์ เหลืออีกหน่อย เดี๋ยวก็พร้อมส่งให้ลูกค้าละนะ ลูกค้าที่รอมาให้ผมดูแลก็รอสักนิดนึงนะครับ ผมขอใช้เวลาเพราะงานแต่ละคันนี่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ แต่ละคันนะครับ งานแต่ละคันผมต้องจบให้ลูกค้าให้ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่งเดินเบานู่นนี่นั่นนะครับ กว่าจะจบแต่ละคันก็ ซี เค ทู คันสีบอลนะ ถ้าใครดูคลิปผมอะ ผมทำให้ลูกค้าเก็บรายละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็ ซี เค ซี เค ห้า คันนั้นก็เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พวกชุดสายบงสายพานดูแลให้ทั้งคันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครอยากให้ผมมาดูแลก็รอสักนิดนึงนะครับ ผมจะเคลียร์ทีละคันก่อน เพราะว่าเอามาแล้วถ้าลูกค้ารอไม่ได้เนี่ย กลัวลูกค้ารอไม่ได้นะครับ บางคันเขารอได้ก็รอหลายเดือนนะครับ ซี เค ห้า คันนั้นนะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ ซี เค ห้า คันสีเขียวเนาะนะครับ กว่าจะจบให้ลูกค้าได้นะครับผม ประมาณนี้